ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ สวัสดี ยามมื้อแลงวันเสาร์พี่น้อง มื้อนี้ เอาเจ้าบั้งไฟลงมาข้างล่างนะครับ พี่เจาะจากหนองแคสระบุรีนะครับ เพิ่นโทรมาจีบหลายต่อหลายเทื่อพี่น้องนะครับอยากได้แบบแพ็คคู่พุ่นล่ะ อยากได้เทิงบักบั้งไฟเทิงบักริวตันไป ดูแลว่าซั่นนะครับมื้อเช้าเพิ่นก็โทรมาอยู่ ครับ โอ้ยบักริวตันอย่าเพิ่งเอาเถาะอ้ายว่าซั่นดอกมัน บ่ทันได้ เป็นตอนเป็นน้ำเป็นตอนให้นะครับยัง ขันมื้อละเที่ยสองเที่ยหนึ่งครับมันหลบแห้งโพดว่าซั่นดอกมันลงแห้งนะครับ บักบั้งไฟคันว่ามันลงก็เอาขึ้นต้นไม้มันยังยังเฮ็ดอยู่เดะครับยังเหียกเอานกอยู่ว่าซั่นดอกยังขันโยนอยู่ มันอยู่ในกรงก็ยังสู้กันกับบักลำเพลินอยู่ครับ ก็เลย แบ่งแล้วครับพี่น้องเพิ่นขอจีบนะครับเจ้าบั้งไฟนะที่ผมแบ่งมาจากบันกูกาสิงจากพี่โยงนะครับ ก็ เพิ่นให้ค่าน้ำมันแหละครับราคาทุนล่ะว่าซั่นเอาแบ่งกันไปเล่นว่าซั่นว่า ครับเอาเพิ่นโทรมา จีบดูพี่น้องนะครับ ตื้อเท่านั้นที่ของโลกคือเขาว่าเนาะ <laughs> เอาบักลาไปคำไปคูณนำ พี่เจาะสระบุรีเด้อหนองแคนะครับใกล้ๆนี่ล่ะแถวๆวังน้อยนี่ ครับ แต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าติดวังน้อยดอกครับบ้านเพิ่นก็ได้ <laughs> หมายถึงว่าเขตอำเภอติดต่อกันนะครับวังน้อยอยุธยานี่ล่ะหนองแคทางเมื่อบ้านนี่แหละครับ ทางเมื่อ โคราชมิตรภาพเนี่ย ตัวนี้อ่างถูกยกนะครับพี่น้องนะครับแต่ก็บ่ตลอดทุกยกหมายถึงว่ายก อ่าคู่อ่าง ลางเที่ยก็สี่หกนะครับสูงสุดแปดเก้านะครับสูงสุดเลย มีคารมขัดอ่างนูนอ่างพร้อมนะครับมีอ่างซ้อนพร้อม จะเลยสิบกว่าโตพี่น้องนกตัวนี้เป็นนกกรุงเทพนะครับนกหนองคูบอนกรุงเทพ ครับ แต่เฉลยสิบกว่าโตอายุกงสองปีกว่าแล้วครับ ไปมันมันคำคำคุ้นๆนะบังหลาเด้ออย่าซื้ออย่าเสียซื้อเด้อ ตัวนี้ต้องรอเวลาหน่อยหนึงครับพี่น้องเพราะว่านกมันลงอยู่ครับขามันแดงอยู่พี่น้องเห็นบ่นี่ ขามันต้องมนนะครับขี่เป็นน้ำออกหมดนะครับยังเขือกแห้งนก ครับเพิ่นว่านกพันไลดอกว่าซั่นว่ามีเวลาถ่ายอยู่ว่าซั่น ครับมันหมานเด้อ ไป อยู่พุ่นก็ได้มันหมาน ครับก็สิส่งดินเอียดไปกรุงเทพพร้อมครับมื้อนี้หนึ่งกิโลกรัมนะครับตอนนี้เหลือเอียดบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อเหลือประมาณห้าโลนี่แหละครับท่านใด สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ ครับโทรมาสอบถามได้เลย ครับนี่เอียดเอียดหนึ่งกิโลครับพี่น้องนี่ นะครับ เดินทางไปมื้อนี้คือกันแต่ว่าไปส่ง พัสดุนะครับ อันนี้ ครับยังประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ ยังบ่หลายครับยังสอบเดียว นะครับแห้งสนิทครับแห้งดี ครับ ประมาณเหลือประมาณห้าโลนี่แหละครับนี่ ครับเดี๋ยวสั่งเบิ่งก็ได้ นี่ครับเหลือ ห้าโล เครื่องๆนี่แหละพี่น้องนี่ กันเมาส์วันนี้ก็ สองร้อยเก้าสิบห้าบาทครับ แถมไปหมดเลยแถมหมดเลยครับผม ยังซ้ำนี่แหละพี่น้องโทรมาสอบถามเลยครับห้าโลสุดท้ายนะครับก่อนถึงเมื่อบานของพรรษา เมื่อบานของพรรษาบ่รู้ว่าสิได้มาบ่พี่น้องเพราะว่าตอนนี้น้ำเพียงหัวเข่านี่ครับมองได้ก็ได้ ผู้เฒ่าโทรมาเมื่อคืนเมื่อเช้านี่ว่าโอ้ย บ้านเขาไว้จักสิได้บ่ได้นะพี่น้องน้ำมาเหยียบมันก่อน ครับมื้ออื่นคันว่างก็สิไปเรียน ปลาจีนครับเดี๋ยวบักลิ้วตันกับบักลำเพิ่นไปเนี่ยเบิ่งภารกิจก่อนสิได้ไปบ่ ห้าสิบห้าสิบครับสูสีอยู่ตอนนี้ ครับ เอานี่แหละครับซื้อที่อยู่ติดเรียบร้อยแล้วปลายทางหนองแคสระบุรี คอยมันหมานกับเทน้ำออกเกือบหมดพี่น้องเพราะมันยังบ่เฟียดนะครับ ยังบ่ออกหมด ครับเราจะหาน้ำมัดกรงนี่ก่อนครับกรงมันรวม ครับมันหมานดับหลาเด้อ ครับขนหางก็กำลังออกนะครับขนปีกก็ร่นร่นหมดโตพี่น้องเอา ไปเทขนสองเทียแล้วครับแต่คันเอาขึ้นต้นไม้ขึ้นว่าสิเล่นบ่เล่นอยู่พี่น้อง แต่มันอาจจะบ่เต็มที่นะครับสำหรับเจ้าลำเพิ่นนี่ก็ได้ แต่ว่ามื้ออื่นว่างๆมันจะไปเล่นน้ำนองไส้จะข้าวบ่ว่าซั่นเนาะ นะครับก็สิบักริวไปนำมือบ่จักนะครับ พอใส่ผเนียดใส่หน้ารถไปเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกครับ เอาไปล้างรถบ่ได้กรงเปียกหมดอาหารเปียกหมด ครับว่าสิเอาไปในรถ เบิ่งก่อนเบิ่งสถานการณ์ก่อนครับคันว่างก็สิไปอยู่มื้อนี้ก็ไปเตรียม ห้องประเมินเจ้าของครับ มื้อนี้ไปส่งดินเอียดนะจักหน่อยสิลงไปส่งเอียดนะครับหนึ่งกิโลนะส่งไปกรุงเทพเฮานี่แหละ นะครับเหลือเอียดประมาณหกโลเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับ โทรมาได้ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ครับขออนุญาตลงไปส่งเอียดก่อนพี่น้อง ครับจังพอกันไหม ครับขอบพระคุณพี่เจาะจังหวัดสระบุรีนะครับก็แล้วกันที่แบงเจ้าบังไฟ ขอให้มันหมานคำคูณครับก็เหลืออยู่นี่สองโตคือเจ้าริวตันนะครับเจ้าลำเพิ่นนี่แหละพอได้ประดับห้อง แต่ตัวหลักตัวยืนนี่ลีก็คือเจ้าลำเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ครับ อีกตัวหนึ่งก็ เลี้ยงไว้ก่อนรอปรับสภาพพี่น้องนกป่าลอยต้องใส่เวลา กันบดีกันดีห้าแบงเหมือนกันที่ห้า ลูกเจ็ดสิบห้าแล้วครับพี่น้องว่าได้เล่น <laughs> พอแล้วครับสิ้นเดือนพอละใส่หนี้ก็ยสก่อน ก็ยสปีนี้แห่หมื่นครับ เอาประมาณนี้ครับผมจะไปส่งเอียดก่อนครับ ครับคันโยน จบลงไปนะแต่ว่าก็ทายขนมาท่านเต็มนี่พี่น้องนี่ เบิ่งคักๆครับเนี่ย ครับเจ้าลำเพิ่นก็บ่ท่านได้มีเสียงพอปานใดดอกพี่น้องนะครับบ่ให้ฟังความหลอนรถ นะครับคันโยนนี่บ่ต้องถามครับเฮียกนี่ ลางมือก็บ่ได้ยินนะครับมื้อนี้เฮ็ดจังมื้อนี้นี่แต่ว่าผมก็บ่ได้อยู่ห้องตลอดคือว่าแหละครับ มันอาจสิเฮียกอยู่ก็บ่จักแต่ว่าพอเฮียกขึ้นจังซี่บักลำเพิ่นก็กบมันจังซี่แหมครับมันก็เลยเป็นย้าน ก่อนหน้านี้มันก็ มันห้องอูกๆอยู่มันตื่น <laughs> ผมก็เลยบ่ทันอยากแบ่งอะล่ะโอ้เรื่องอยากแบ่งอยากแบ่งพุ่นนะครับ แต่ว่าเอาไปแล้วย้าน เอฟ ซี สั่งนะครับ เคยมีประสบการณ์ไปแล้วพี่น้องเอ้ยแบ่งนกครับเขาเจ้ายังเขาเจ้าด่าจังซี่นะครับเห็นใจกันครับพี่น้องบ่แม่นว่าสิหอนขายเอาแต่เงินใส่อย่างเดียว คันคันบ่ดีก็บ่ดีไปเลยเด้ครับเขาบ่เขาบ่เซาติดตามเฟซเขาเซาติดตามอยู่ YouTube เขาด่าพร้อมพุ่นเด้ หม้องมันจังแฮงนะครับพอไปเว้าต่อซ้ำพุ่นล่ะก็เลยโอ้ย ครับเอาตัวที่มัน มั่นใจว่าเอาไปแล้วก็ ขึ้นคราวเดียวก็ได้เล่นเลยซะว่าซั่นดอก ครับ คันว่าดีดีไปสามอำเภอพี่น้อง คันว่าซัวซัวไปฮอดสามจังหวัดคือเขาว่านะครับ นี่บอกให้ฟัง เอฟ ซี ฟังหลอนๆเลยครับ เอาไว้สักก่อนสบักลำเพิ่นให้มันไอ้บักกันริวตันให้มันขึ้นสักวันจังว่ากันเด้ออ้ายว่าซั่นดอกติดตามผลงานไปเรื่อยๆก่อนครับเอาไปลองตัวหนึ่งก่อนว่าซั่นดอกครับ ตอนนี้ก็เลยบ่ทันแบ่งครับสำหรับเจ้าริวสารคามนะครับ ออกมารอรถนะครับพี่น้อง เดินทางไปหนองแคสระบุรีนะครับไปหาพี่เจาะหนองแค เจ้าบั้งไฟนะครับคอยมันหมาเด้อ เดินทางแล้วพี่น้องครับมันมาเด้อครับ รถส่งนกสายกรุงเทพสมุทรปราการนะครับ เดินทางแล้วไปหมอชิดมาแรกนี่ครับ ไปตอนนี้เลยแหละนี่เพิ่นกำลังวนขึ้นไปกรุงเทพนะครับ แล้วก็มื้อเช้าก็จะได้เดินทางแต่เมื่อคืนมื้อแรกนี่แหละครับเดินทางไปสระบุรีฮอดมื้อเช้าครับ